น้องเกล เจิมเค้กวันเกิด บอสนิด เลียไปเลย ชิมคอนเฟิร์มว่าอร่อยจริง เดือนหนึ่งวันเกิดมีหลายรอบมากสำหรับน้องเกลลูกสาวแม่ชมที่ทุกคนยอมให้น้องได้เป่าเค้กวันเกิดทุกคนได้และล่าสุดในวันเกิดบอสนิดอรพันธ์บอสใหญ่ของโพลีพลัส นอกจากแม่ชมพี่ๆสายฟ้า พายุที่ร่วมกันยกเค้กมาเซอร์ไพรส์แล้วน้องเกลที่นอกจากจะเป็นหลานสาวสุดที่รักและเปรียบเสมือนพนักงานคนหนึ่งเพราะประจำอยู่ที่สตูดิโองานนี้น้องเกลเลยได้เป่าเค้กวันเกิดแทนป้านิดด้วย กับช็อตน่ารักน่ารักที่น้องเกลเจิมเค้กเลียเค้กชิมเค้กเหมาไปเลยหนึ่งก้อนโอ้ยน้องเกลลูก ทำเอาคอมเมนต์รัวๆเมื่อเห็นคลิปและช็อตนี้เช่นเค้กสะอาดเพราะเกลเลียให้แล้วค่ะทานได้เป่าหมดไม่สนเค้กใครเค้กบอสเกลก็เป่า เจ๊เป่าให้ชิมให้จบครบในหนึ่งเดียวว่าไม่ว่าใครจะเกิดเจ๊เกลจอมแก่นน่ารักที่สุดเลยเกลหิวแล้ววดป้านิดยกให้ทั้งก้อนเลยเกลลน Happy Birthday คุณนิดนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งผลิตรายการที่มีเกลตลอดไปเกลเหมาแล้วจ้า CF หมดก้อนเกลแสดงความเป็นเจ้าของละเจ๊เกลจอมแก่นน่ารักที่สุดเลยเกลหิวแล้วเจิมให้ก่อนเจ๊เกลสิทธิ์โพลีพลัสเจ๊เกลเดือนหนึ่งเป่าเค้กไปแล้ว24วันอีกเอ จะทำถึงมากเกลเหมาค่ะน่ารักกกกมากน่ารักอบอุ่นมากค่ะ HBD คุณนิดนะคะ